เบิ่งสะพานท่านประธานพี่น้อง มันเพื่อมเสียเอาขามฟัง เสียเอาขามไปได้บ่ <laughs> โอ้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  สามคน <laughs> เบิ่งขามไปฟังพุ่นพี่น้อง โอ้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  ทุลักทุเล่อยู่ได้พี่น้อง ดึงเลย
เออดึงขึ้นไปเลย
อ้าวหนึ่งสอง สามโอ้โอ้โอ้ หนึ่งสองสามโอ้ เก่ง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  เก่งก็รถเค้นผุนตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปข้าข้าตมอยู่
โอ้ เล็กจักโตเจ้าว่าเล็กสิบโตพุ่นได้
นี่ครับพี่น้องครับโอ้ยสะพานในในฝันท่านประธาน <laughs> เป็นแบบนี้แหละพี่น้องครับ
มึงแน่พี่น้องเอ้ยเพียจะเอาขามฝากได้ทับแข้งทับขากันไปตะพื้ตะพื้ <laughs> เก่งเก่งเก่งสามคนเด้นี่
ครับใกล้จะได้ไต่แล้วล่ะครับพี่น้องครับ
อืม ยาวจักเม็ดก่อนนี่
เก้าเมตร
เก้าเม็ดมึงแน่พี่น้อง
ขนาดเรือไม่อ่อนเลย
กว้างสองบ่
กว้างสองเมตรยาวเก้าเมตร
กว้างสองเม็ดยาวเก้าเม็ด เว้ยใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวตั้งรักแล้วก็ครึ่งเครื่องมันจะแข็งจะดอก
แต่ว่าต้องเฮ็ดให้ถาวรเด้อ
นี่ครับถ้าตั้งรักมาครับนี่ละผลงานท่านประธาน สะพานไร่จิตภักดีฉบับท่านประธานครับ
ห้าวขึ้นพร้อมเรียบร้อยยังแต่แต่แนวปูพื้นแม่นบ่
จ้า เนียนตัว
มื้อใดล่ะสิได้ปู
มือสองมือนี่ละถ้าสีก็ได้เครื่องนึง
เออถ้าสีแล้วจังปูบ่
จ้า ครับพี่น้องครับท่านประธานจะอธิบายสู่ฟัง เมื่อวานเราเห็นไปรอดเราก็มีที่มาที่ไปอยู่ธรรมทานนั่น
เอาเบ้า
เราเป็นสถาปนิกพุ่นเนาะ
<laughs>
คำว่าเซลล์เราก็ศึกษามาอยู่
อืม
เซลล์แปลว่าการตั้งศูนย์ การเฮ็ดให้มันเที่ยง
เซลนี่ขึ้นบ่เซิงแม่นบ่
ภาษาลาวแปลว่าบ่เซิงแปลว่าเซลล์แต่ภาษาอังกฤษน่ะมันตรง
<laughs> บ่
เซลล์นี่แปลว่าตรง แปลว่าเที่ยงตรง
บ้านบ้านนี้ภาษาลาวนี่เฮ็ดแนวใดมันจังสิตรงซื่อ
เซลล์นั่น ซื่อบ่ให้มันเซลล์ว่ามันเถอะ
<laughs>
เพราะเซลล์นี่ตรง ภาษาลาวมัน เอียงมันว่าเซลล์นี่
เออ
นี่ เลเวลก็คือระดับ level bottom ก็คือลึก นี่ธรรมดารู้จักนี่เห็นบ่
รู้จัก
detail detail รายละเอียด เราเป็นคนศึกษาเติบอยู่เด้อผู้หนึ่งอยู่ครับพี่น้องครับพี่ที่มาที่ไปอยู่
เอ้ย
มันมาเราเสียไปโลด
ห่างจากโฮมสเตย์ประมาณห้าสิบเมตรพอบ่
ประมาณนี้แหละครับ
อ่า
เอ่อมายืนเท่ๆแบบรอๆเลยแหละครับพี่น้องบนสะพาน
ตกลงหันขอยบ่ได้ซอยไฟเด้อ
ช้าๆ
พอท่านประธานเฮ็ดเสร็จแล้วยายแดงสิหาแนวมาประดับสะพาน
จ้า
ให้มันสวยจ้า
จ้า สวัสดีครับพี่น้องครับ
จัง จังติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าจ้า
โอเคค่ะ